ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแรนดอมพลังงานเหมือนเช่นเคยนะคะ ในปี 2025 นะคะ เราจะมาดูภาพรวมนะคะ ภาพรวมของคุณนะคะ ในปีหน้า สถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ก็เป็นการแรนดอมพลังงานนะคะ แบบสุ่มนะคะ อาจจะมีตรง บ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็รับเอาเฉพาะพลังงานที่ เป็นพลังงานบวกนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ทิ้งเอาไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องเก็บเอาไปเป็นอารมณ์นะคะ แม่หมอก็เชื่อนะคะ ว่ามีข้อความบางข้อความซึ่งเป็นพลังงานของคุณนะคะ และเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่คุณจะต้องรับรู้ ก็เป็นได้นะคะ ปีหน้านะคะ1ถ้วยขึ้นมานะคะ มองว่าคุณจะมีความสุข เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับโอกาสนะคะ จะได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ โอกาสก็อาจจะเป็น โอกาสในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ก็อาจจะมีใครนะคะ มาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนั่นเองนะคะ หรือคุณนั่นแหละไปหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆให้กับใครบางคน คนคนนี้ Knight of Swords นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เป็นคนธาตุลม เป็นคนที่ อาจจะเกิดเมถุนนะคะ ตุลกุมนะคะ เป็นธาตุลม แล้วก็เป็นคนที่ ชอบคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วนะคะ ทำอะไรรวดเร็วนะคะ แล้วก็ออกจะใจร้อนด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอกับเขา ในการเดินทางก็ได้นะคะ ก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณนะคะ The Death นะคะ The Death แล้วก็7ถ้วย แล้วก็8ไม้นะคะ ถ้าเกิดคุณกับเขานะคะ มีปัญหากันอยู่นะคะ หรือกำลัง มีการ อาจจะทะเลาะถกเถียง อาจจะมีการใช้อารมณ์กันนะคะ ก็มองว่าสภาวะปัญหากำลังจะจบนะ มันจะจบแล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็มาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็จะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะสามารถที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่คุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะรวดเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิด สภาวะของความเหนื่อยนะคะ ความเหนื่อย ความลำบากต่างๆนานานะคะ มันก็จะมีการ จบลงนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ จะมีช่องทาง หลายๆช่องทางเข้ามาให้คุณนะคะ มีช้อยเข้ามานะคะ ให้คุณเลือกนะ แต่คุณก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ แล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ควบคุมสถานการณ์นั้นได้นะคะ แม่หมอมองอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะ มีอารมณ์นะคะที่ใจเย็นขึ้นก็ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาดูเหมือนคุณจะใจร้อนนะคะในบางเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานการที่เราตัดสินใจบางอย่างอย่างรวดเร็วนะคะก็จะ มีผลนะคะทำให้งานนั้นอาจจะไม่ได้ละเอียดรอบคอบนะคะแล้วอาจจะมี ข้อบกพร่องนะคะบางอย่างนะคะทำให้ มันเกิดสถานการณ์ที่ อาจจะ ตึงเครียดนะคะหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะแต่ว่าสถานการณ์นั้นนะคุณจะมีการเบาลงนะคะคุณจะมีอารมณ์ที่ ดีขึ้นนะคะแล้วก็คิด ไตร่ตรองนะคะแล้วก็มีการมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็มองว่าอารมณ์ของคุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะความใจร้อน ที่คุณเคยเป็นมานะคะก็จะจบลงแล้วเริ่มอารมณ์ใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะเริ่มความรู้สึกที่ดีแล้วก็ มีโอกาสใหม่ๆใน มีช่องทางใหม่ๆด้วยนะคะในการที่จะ พัฒนาเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็ตามนะคะ The Wheel of Fortune ก็หมายถึงโชคชะตาของคุณในปีหน้าค่อนข้างที่จะดีนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยก็คือกงล้อ แห่งโชคชะตาจะหมุนเวียนให้คุณนะคะเป็น The Empress นะคะคุณจะเป็นคนที่ มีความสุขครบพร้อมสมบูรณ์นะคะไป ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะทั้งภายนอกและภายในด้วยนะคะคุณจะมีความ ใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็ชอบที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ รักลูกน้องและบริวารนะคะรักผู้คนรอบข้างและผู้คนรอบข้างเนี่ย จะเข้ามาอุปถัมภ์คุณด้วยนะคะ รวมถึงคุณเนี่ย ก็จะถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็อาจจะมีนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะจะมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเข้ามาอุปถัมภ์คุณก็ได้เช่นกันนะคะถ้าเกิดกรณีที่คุณเป็นผู้ชายนะคะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็ จะได้รับสิ่งดีๆที่คนรอบๆข้างเขามอบให้กับคุณนะคะผู้คนจะมา support ดูแลคุณนะคะอยากที่จะ เอาอกเอาใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ The Devil นะคะก็ตามมาด้วย ในเรื่องของ พลังงานลบหรืออาจจะหมายถึงกิเลสตัณหา ก็ได้นะคะในเรื่องของโลกีนะคะเรื่องของอบายมุขเนี่ยก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ The Star นะคะ The Star เนี่ยก็มองว่าคุณจะเป็นดาวเด่นนอกจากคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะเป็นดั่ง จักรพรรดินีแล้วเนี่ยก็มี The Star นะคะคุณก็จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะทำให้ผู้คนเนี่ย ก็ห้อมล้อมคุณนะคะรวมถึงมีผู้คนบางประเภทนะคะที่ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะที่จะเข้ามารุมล้อมคุณ เช่นเดียวกันนะคะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วย แล้วก็ King of Pentacles นะคะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ ก็ อารมณ์นะคะที่ไม่ดีนะคะ หรือ อบายมุขเนี่ยโลกีวิสัยทั้งหลายทั้งปวงนะคะ สิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายพลังงานลบเนี่ยที่เข้ามาใกล้คุณเนี่ย คุณสามารถที่จะ balance ตัวเองได้นะคะไพ่ The Star ก็คือความสงบคุณจะอยู่กับความนิ่งสงบนะคะ แล้วก็จะพบแสงสว่างแห่งปัญญามากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเกาะติดคุณนะคะ เกาะกินคุณมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความล้มเหลวในชีวิตความกลัวหรือความผิดพลาดในอดีตที่คุณเคยพบมาแล้ว ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันได้ แม่หมอมองว่าปีหน้าเนี่ย King of Pentacles นะคะ คุณจะรู้คุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินหันหลังให้กับปัญหานั้นได้ด้วยนะคะ คุณจะ ตรงกับไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือไพ่ หนึ่งถ้วยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีมากยิ่งขึ้น จากที่เศร้าหมองนะคะ ผิดหวังเสียใจ อกหักใดๆก็ตามนะคะ ล้มเหลวในชีวิตไม่ประสบความสำเร็จคุณก็จะมีสภาวะทางอารมณ์ที่ สมบูรณ์พูนพร้อมขึ้นนะคะ แล้วก็ เมื่อสภาวะอารมณ์ของเราสมบูรณ์แล้วเนี่ย คุณก็จะมีความสุขนะคะ เป็น The Empress นะคะ แล้วก็เป็น King of Pentacles นะคะ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองมากๆเลยนะคะ รวมถึง ทางกายภาพของคุณนะคะ ทางภายนอกของคุณ The Empress เนี่ยก็บ่งบอกถึง ในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ยังได้ King of Pentacles ด้วยนะคะ คุณก็ ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของวัตถุเงินทองด้วยนะคะ วัตถุเงินทอง แล้วก็ชื่อเสียงความสุขสบายนะคะ ความมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ แล้วก็มีลูกน้องบริวารที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะในการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องของ การ ทำธุรกิจนะคะ หรือการทำงานเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มองว่าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เพราะว่า King of Pentacles เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ 10 ไม้นะคะ ก็ ไม่ว่าปัญหาใดนะคะจะเข้ามาเนี่ย คุณก็สามารถที่จะจัดการมันได้นะ สามารถที่จะจัดการกับสภาวะอารมณ์ก็ได้นะคะ จัดการกับในเรื่องของ การงานนะคะ หรือการเงิน คุณจัดการได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดจะเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณเนี่ย เป็น King of Wands นะคะ เป็นผู้นำนะในเรื่องของการงานอยู่แล้วนะคะ มีการเรียนรู้ ไม่หยุดนิ่งนะคะ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็กระตือรือร้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคือผู้นำในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ว่างานใดหรือช่องทางใด ปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เข้ามาเนี่ย คุณสามารถที่จะ จัดการมันได้นะคะ แล้วก็ balance มันได้ดีมากๆด้วยนะคะ ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงมีผู้ช่วยที่ดีด้วยนะคะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ The Lover นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมองหาในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็จะได้พบใครคนหนึ่งนะคะ จากต่างแดนนะคะ จากการเดินทางนั่นแหละ หรือจากการทำงานของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะ เป็นคนที่เรียนรู้นะคะ เดินทางออกไปเรียนรู้ อาจจะเดินทางในเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเจอใครคนหนึ่งนะคะ ที่ ถูกตาต้องใจนะคะ เสมือนหนึ่งว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ คนคนนี้เนี่ย ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ มาเป็น ความรักให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการในเรื่องของความรักก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การงาน ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ในปีหน้าทุกอย่างนะคะ ก็จะ เข้ามาหาคุณนะคะ แต่มองว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะจัดการทุกอย่างได้นะคะ ในชีวิตของคุณได้อย่างเรียบร้อยด้วยนะคะ เรียบเรียงอย่างดีนะคะ อย่างสวยงามนะคะ The Tower ขึ้นมานะคะ The Tower แล้วก็4เหรียญนะคะ แล้วก็1ไม้ ถ้าเกิด คุณมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความรัก กับใครสักคนหนึ่งนะคุณก็จะจบปัญหานั้นได้ อย่างเฉียบพลันนะคะ แล้วก็คุณก็จะรักตัวเองเป็นด้วยนะคะ จะมีการรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ยังไม่มีคู่เลยเนี่ย คุณก็จะได้เจอใครคนหนึ่งนะคะ จากทางไกลนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้ว แล้วมีประเด็นกันนะคะ มีปัญหาคุณก็จะจบปัญหานั้นลงได้อย่างเฉียบพลันด้วยนะคะ แล้วก็รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานก็ได้เช่นกันนะคะ คุณอาจจะหันหลังนะคะ ก็คุณได้ไพ่8ถ้วยขึ้นมานะ คุณอาจจะหันหลังให้กับความรักที่ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็มุ่งหน้านะคะ มาทำงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆนะคะ ในปีหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็2ดาบนะคะ ก็มีการ balance มากยิ่งขึ้น คุณก็จะ balance ได้นะคะก็มีไพ่2เหรียญขึ้นมานะคะ ใบที่2นะคะ แล้วก็ไพ่2ดาบ ก็มีการ balance และปรับสมดุลเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อารมณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ การงานก็จะดีขึ้น การเงินก็จะดีขึ้น แล้วก็ สภาวะปัญหาที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับ คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเนี่ย ก็จะจบลงนะคะ แล้วคุณก็จะ balance อารมณ์ได้นะคะ คุณอาจ ที่จะหันหลังนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะ หรือ ไปเริ่มสิ่งใหม่ๆที่คุณรักนะคะNine of Cups คุณจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ 9เหรียญนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ จะมีใครนะคะ มาบอกข่าวกับคุณนะคะ จะมานำพาคุณนะคะ ไปสู่ช่องทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้น ความ เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ความที่คุณเป็นคนที่รักตัวเองได้รักตัวเองเป็น แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ คุณจะ อาจจะมีข้อมูลอาจจะได้รับข่าวสารนะคะ จาก สื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คุณอาจจะเปิดเข้าไปเจอคลิปของใครบางคนนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณเนี่ยได้ตื่นรู้นะคะ แล้วก็ได้รักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำงานที่ตัวเองรัก ได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีช่องทางใหม่ๆเข้ามาในปีหน้าเนี่ย มองว่าหลากหลายช่องทางและหลายๆเรื่องด้วยนะคะ เรื่องความรักเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงินนะคะ คุณจะ มีช่องทางที่ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเป็นคนที่ เป็น9เหรียญนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของวัตถุ เงินทองสิ่งของทางกายภาพรวมถึงในเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณเป็นคนนี้นะคะ ในปีหน้านะคะ สิ่งไหนที่คุณเคยยึดติดมานานนะคะ ก็ก้าวออกมานะคะ คุณจะ รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับสิ่งใดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมีการหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ได้ตอบโจทย์ หรือคุณอาจจะหันหลังให้กับความรัก ที่มันแย่ๆนะคะ ที่คุณ เคยพบเจอมาแล้วคุณยัง move on ไม่ได้นะคะ ก็มองว่าคุณจะ move on ได้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จากช่องทางออนไลน์นี่แหละ จากมีใครบางคนนะคะ มาบอกคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้เริ่ม สิ่งที่คุณรักนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในปีหน้านะคะ แล้วก็แน่นอนคุณก็จะได้เป็น The Empress ด้วยนะคะ เป็นคนที่ เป็นหัวหน้าคนนะคะ เป็นถ้าเกิดคุณ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะ คุณก็อาจจะได้ลูกก็ได้นะคะ The Empress ก็เป็นผู้หญิงท้องนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ได้เช่นกันนะคะ ก็มีลูกน้องมีบริวาร แล้วก็เป็นราชินีนะคะ สบายยิ่งขึ้นนะคะ เป็นลูกคุณหนูนะคะ ก็ชี้นิ้วสั่งการได้นะคะ ก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้น ในระดับของจิตวิญญาณด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ King of Swords นะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไป อย่างเช่น ในเรื่องของความรักนะคะ ที่มันรวดเร็วเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้บางอย่างจบลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เมตตาผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมตตาแล้วก็รักผู้อื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็คิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ อย่าตัดสินใจเร็วด่วนได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกลไกของ เวลานะคะ อยู่ในกระบวนการของจักรวาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ สิ่งที่มีค่าและคู่ควรในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจอย่างรวดเร็วเนี่ย บางครั้งมันไม่ละเอียดรอบคอบนะ ก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยผิดพลาดมาก็เป็นบทเรียนนะคะ ทำให้ ปีหน้าก็เป็นปีที่มีความสุขของคุณอีกปีหนึ่งนะคะ แม่หมอก็มองว่าคุณจะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามา ยังไม่ได้กดติดตามแม่หมอนะคะ ก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการที่ให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ